สวัสดีค่ะ
โอ๊ย ทำซุ้มสื่อ
นครชัยแอร์ขอต้อนรับทุกท่านเดินทางสู่จังหวัดนครพนม ด้วยระยะทาง 734 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 12 ชั่วโมง จะถึงปลายทางประมาณ 8 นาฬิกา 30 นาที พนักงานขับรถคุณชัยสิทธิ์ และดิฉันสายฝนยินดีรับใช้ค่ะ ผู้โดยสารประสงค์จะลง ณ จุดใดโปรดแจ้งพนักงานนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ผู้โดยสารทุกท่านนะคะ เนื่องจากช่วงนี้มีสภาวะโควิด ผู้โดยสารท่านใดที่ยังไม่สวมหน้ากากอนามัย กรุณาสวมหน้ากากอนามัยให้เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านค่ะ
ท่านไหนที่ยังไม่
กฎหมายห้ามสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ ผู้โดยสารทุกท่านต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านค่ะ ผู้ฝ่าฝืนปรับไม่เกิน 5,000 บาท กรุณาปิดเสียงโทรศัพท์มือถือ เพื่อไม่เป็นการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น นครชัยแอร์จำกัดความเร็วอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยและอนุรักษ์พลังงานค่ะ ขอแนะนำการใช้อุปกรณ์บนรถนะคะ ขอแนะนำการใช้อุปกรณ์บนรถนะคะ ผู้โดยสารสังเกตเห็นปุ่มด้านข้างเบาะไหมคะ ผู้โดยสารสังเกตเห็นปุ่มด้านข้างเบาะไหมคะ ผู้โดยสารสามารถปรับเบาะเอนนอนเองได้ เพียงผู้โดยสารกดปุ่มค้างไว้ตรงที่ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลง เพียงผู้โดยสารกดปุ่มค้างไว้ตรงที่ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลง ปุ่มสีแดงคือปุ่มเรียกใช้พนักงาน ปุ่มสีแดงคือปุ่มเรียกใช้พนักงาน ปุ่มสีเหลืองคือปุ่มเปิดไฟอยู่เหนือศีรษะของท่าน ปุ่มสีเหลืองคือปุ่มเปิดไฟอยู่เหนือศีรษะของท่าน ห้องสุขภัณฑ์หรือห้องสุขาอยู่ด้านท้ายรถ ห้องสุขภัณฑ์หรือห้องสุขาอยู่ด้านท้ายรถ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพใน ณ เที่ยวนี้ ดิฉันสายฝนยินดีรับใช้ค่ะ ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ